ไว้ที่เดิมก่อนนะครับผมจะได้กล่าวคำปวารณาถวายปัจจัยสี่ครับ ในนามครอบครัวปุญญปัญญานนท์ ขอน้อมถวายปัจจัยสี่ แด่พระคุณท่านพระมหาสมยศสุทธิยาโน วัดเทวสังฆารามพระอารามหลวงพระเถระประธานสงฆ์เป็นเงินห้าร้อยบาท พระคุณท่านแปดรูปรูปละสามร้อยบาท ไว้กับไวยาวัจกรของพระคุณท่านแล้ว หากพระคุณท่านประสงค์จำนงอย่างใด ในสิ่งที่ควรแก่สมณะบริโภค ขอได้โปรดเรียกจากไวยาวัจกรของพระคุณท่าน นั้นด้วยเถิด นะครับขอท่านกลับที่เดิมก่อนนะครับเดี๋ยวท่านจะต้องกรวดน้ำรับพรครับนะครับขอท่านลุกก่อนก็ได้นะครับคุณแม่ครับขอข้างล่างก็ได้นะครับ